เนื้อแท้ของฉันคือรักและเมตตา ฉันรัก ยอมรับ และให้เกียรติตัวเองอย่างแท้จริง ฉันภาคภูมิใจในตัวเอง ฉันอนุญาตให้ตัวเองได้เจอรักแท้ ฉันเลอค่า คู่ควรกับคนรักที่ดี คู่ควรกับโอกาสดีๆ คู่ควรที่จะได้รับการปฏิบัติอย่างดีที่สุด จากคนรักของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณ เนื้อแท้ของฉันคือรักและเมตตา ฉันรัก ยอมรับ และให้เกียรติตัวเองอย่างแท้จริง ฉันภาคภูมิใจในตัวเอง ฉันอนุญาตให้ตัวเองได้เจอรักแท้ ฉันเลอค่า คู่ควรกับคนรักที่ดี คู่ควรกับโอกาสดีๆ คู่ควรที่จะได้รับการปฏิบัติอย่างดีที่สุด จากคนรักของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณ เนื้อแท้ของฉันคือรักและเมตตา ฉันรัก ยอมรับ และให้เกียรติตัวเองอย่างแท้จริง ฉันภาคภูมิใจในตัวเอง ฉันอนุญาตให้ตัวเองได้เจอรักแท้ ฉันเลอค่า คู่ควรกับคนรักที่ดี คู่ควรกับโอกาสดีๆ คู่ควรที่จะได้รับการปฏิบัติอย่างดีที่สุด จากคนรักของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณ เนื้อแท้ของฉันคือรักและเมตตา ฉันรัก ยอมรับ และให้เกียรติตัวเองอย่างแท้จริง ฉันภาคภูมิใจในตัวเอง ฉันอนุญาตให้ตัวเองได้เจอรักแท้ ฉันเลอค่า คู่ควรกับคนรักที่ดี คู่ควรกับโอกาสดีๆ คู่ควรที่จะได้รับการปฏิบัติอย่างดีที่สุด จากคนรักของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณ เนื้อแท้ของฉันคือรักและเมตตา ฉันรัก ยอมรับ และให้เกียรติตัวเองอย่างแท้จริง ฉันภาคภูมิใจในตัวเอง ฉันอนุญาตให้ตัวเองได้เจอรักแท้ ฉันเลอค่า คู่ควรกับคนรักที่ดี คู่ควรกับโอกาสดีๆ คู่ควรที่จะได้รับการปฏิบัติอย่างดีที่สุด จากคนรักของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณ เนื้อแท้ของฉันคือรักและเมตตา ฉันรัก ยอมรับ และให้เกียรติตัวเองอย่างแท้จริง ฉันภาคภูมิใจในตัวเอง ฉันอนุญาตให้ตัวเองได้เจอรักแท้ ฉันเลอค่า คู่ควรกับคนรักที่ดี คู่ควรกับโอกาสดีๆ คู่ควรที่จะได้รับการปฏิบัติอย่างดีที่สุด จากคนรักของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณ เนื้อแท้ของฉันคือรักและเมตตา ฉันรัก ยอมรับ และให้เกียรติตัวเองอย่างแท้จริง ฉันภาคภูมิใจในตัวเอง ฉันอนุญาตให้ตัวเองได้เจอรักแท้ ฉันเลอค่า คู่ควรกับคนรักที่ดี คู่ควรกับโอกาสดีๆ คู่ควรที่จะได้รับการปฏิบัติอย่างดีที่สุด จากคนรักของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณ เนื้อแท้ของฉันคือรักและเมตตา ฉันรัก ยอมรับ และให้เกียรติตัวเองอย่างแท้จริง ฉันภาคภู ใจในตัวเอง ฉันอนุญาตให้ตัวเองได้เจอรักแท้ ฉันเลอค่า คู่ควรกับคนรักที่ดี คู่ควรกับโอกาสดีๆ คู่ควรที่จะได้รับการปฏิบัติอย่างดีที่สุด จากคนรักของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณ เนื้อแท้ของฉันคือรักและเมตตา ฉันรัก ยอมรับ และให้เกียรติตัวเองอย่างแท้จริง ฉันภาคภูมิใจในตัวเอง ฉันอนุญาตให้ตัวเองได้เจอรักแท้ ฉันเลอค่า คู่ควรกับคนรักที่ดี คู่ควรกับโอกาสดีๆ คู่ควรที่จะได้รับการปฏิบัติอย่างดีที่สุด จากคนรักของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณ เนื้อแท้ของฉันคือรักและเมตตา ฉันรัก ยอมรับ และให้เกียรติตัวเองอย่างแท้จริง ฉันภาคภูมิใจในตัวเอง ฉันอนุญาตให้ตัวเองได้เจอรักแท้ ฉันเลอค่า คู่ควรกับคนรักที่ดี คู่ควรกับโอกาสดีๆ คู่ควรที่จะได้รับการปฏิบัติอย่างดีที่สุด จากคนรักของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณ เนื้อแท้ของฉันคือรักและเมตตา ฉันรัก ยอมรับ และให้เกียรติตัวเองอย่างแท้จริง ฉันภาคภูมิใจในตัวเอง ฉันอนุญาตให้ตัวเองได้เจอรักแท้ ฉันเลอค่า คู่ควรกับคนรักที่ดี คู่ควรกับโอกาสดีๆ คู่ควรที่จะได้รับการปฏิบัติอย่างดีที่สุด จากคนรักของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณ เนื้อแท้ของฉั คือรักและเมตตา ฉันรัก ยอมรับ และให้เกียรติตัวเองอย่างแท้จริง ฉันภาคภูมิใจในตัวเอง ฉันอนุญาตให้ตัวเองได้เจอรักแท้ ฉันเลอค่าคู่ควรกับคนรักที่ดี คู่ควรกับโอกาสดีๆ คู่ควรที่จะได้รับการปฏิบัติอย่างดีที่สุด จากคนรักของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณ